สวัสดีนะคะป้าอ้อมนะคะ พามาดูไฟตามบ้านนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ สวยมากสวยมากบ้านนี้ติดไฟได้สวยมาก นี่นะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนเดือนธันวานะคะ เขาก็จะติดไฟกันสวยงามนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศมากับเพื่อนสาว คนเขาก็มาเดิน สวยมาก อันนี้เป็นหงส์เลยเนี่ย ก็ทำหงส์เหมือนน้ำแข็งเลยนะ อันนี้ก็สวยนะเตย
สวยสวย
อืม
หงส์ด้วยมีลูกกระรอกด้วยกระรอกอยู่ต้นใต้ต้น
มาเดินกับเพื่อนบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้ไง
สวัสดีค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้ก็พามาเดินมาดูไฟ เขาจะเดินพาพาหมามาเดินมาเดินออกกำลังกาย สาวขาออกกำลังกายนะคะขาวนี่ อากาศมันก็เย็นๆอยู่ แต่มันก็ยังพอเดินได้เราก็ใส่เสื้อกันหนาวนี่
ไม่หนาวมากนะ
อืม
วันนี้อากาศดี
บ้านนี้ก็ไต่ของฝัน คือซอยนี้จะมีไฟเยอะนะ
ใช่ใช่
ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ชม นี่เหมือนคนเดินเอาขี่ตอนนี้เป็นเวลาก็สี่โมงเย็น
ใช่สี่โมงเย็นแล้ว
อืม I like your dog lovely. พอพอเขาติดเขาก็ติดกันทุกหลังเหมือนเหมือนกัน
สวยมาก ไม่เห็นอันนั้นไกลๆหน่อยพี่อ้อมนะ
อืม
หลังคาสวย
อืมอลังการงานสร้างนะคะ บรรยากาศมาชมไฟ พอมาถ้าเขาติดไฟแบบนี้มันก็จะได้แบบได้บรรยากาศนะ
ใช่ใช่มัน feel เหมือนแบบ feel เออ
ไม่ได้ feel
feel แบบคริสต์มาสไง
อืม
feel เทศกาลหน่อย
เทศกาลถ้าไม่มีอะไรเลย มันก็จะไม่รู้สึกแบบเทศกาล
มันจะเบื่อเบื่ออ๋อใช่
อันนี้มันก็จะได้เทศกาล คือซอยนี้จะติดไฟหลายหลัง ก็ติดออกมาแล้วก็จะสวยงามนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับไฟสวยๆนะคะ กับบรรยากาศไป อ่าให้มันเป็นสีขาว แล้วเราพูดเสื้อไฟสวยๆ
โอ้สวยมาก ใช่ไหม
ถ่ายให้ดูบ้านหลังนี้เขาอยู่ไหน แล้วค่อยปิด โอ้ยรถใครเข้าต่อตูดแล้วเราไปแล้ว บ้านนี้ก็สวยนะคะ บ้านสีขาว ยามค่ำคืนโชว์ไฟนะฮะ อันนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
เข้ามาในหมู่บ้านพี่อ้อมมาส่งหนูค่ะ
เทศกาลคริสต์มาส